สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสไลม์นะคะแต่ว่านี่ จะไม่เห็นหน้านะคะเพราะว่า มันแบบเห็นหน้าเราไม่ได้ แล้วเราขอไปข้างล่างก่อนนะคะแป๊บนึงแป๊บเดียว นะคะ สีเหมือนอัน สีเหมือนคลอโรฟิลนะคะ เปรียบเสมือนเหมือนคลอโรฟิล เอาขวดคลอโรฟิลมาให้ดู มาแล้วค่ะ นี่นะคะน้ำคลอโรฟิล แต่น้ำคลอโรฟิลหมดแล้วว้า แต่มีแต่แพ็กเกจแล้วก็ขวดนะคะ ใหญ่มากให้ทายนะคะราคาเท่าไหร่20 บาท ไม่ต้องตอบกันแล้วนะไม่มีของรางวัลนะ โอ้ดูดิ ค่ะแป๊บนึง ค่ะ จากสภาพที่ดูทุเรศนะคะตอนนี้กลายเป็น กระปุกแล้วนะคะ แค่กระปุกมันก็ไม่มีค่าอะไรหรอกเนาะ โอ้ยกว่าจะเปิดได้อะ ถามว่าขอสูตรเหรอ ไม่ได้ จริงๆก็ให้ได้แหละแต่ว่ามันดู ง่ายเกินนะ เอาสลามที่ซื้อมา5 บาท5 บาทนั่นแหละมาใส่น้ำก็แค่นั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสูตรนะคะ โอ้ วันนี้ต้องเล่นกับเด็กด้วยค่ะเล่นทัศนศึกษาแต่ไม่ได้เอาให้ดูนะคะว่าไปเที่ยวที่ไหน น่าจะไปบางแสนนะคะแต่ว่า ตอนนี้คงไม่ใช่นะคะ ส่วนวันนี้ คือเราจะให้ดูว่าสควิชที่เราบอกว่าไอ้ที่เนี่ย อันนี้ที่เราให้ทายกันนะ กับอีกเครื่องหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็กลับกัน บ๊ายบาย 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 บาย